สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่หมอปรึกษาดวงนะคะ คลิปนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างไม่ใช่การทำนายลัคนาราศีนะคะ แต่เป็นการทำนายผ่านไพ่ Oracle คุณมีความเชื่อในเรื่องของเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือวิญญาณจิตวิญญาณต่างๆ ที่คอยปกปักรักษาคุณหรือเปล่า ถ้าคุณมีความเชื่อแบบนั้นนะคะ มีความเชื่อหนึ่งของต่างชาตินะคะ รวมถึงในไทยด้วยแหละนะ เป็นความเชื่อในเรื่องของสัตว์พูด สัตว์ผู้พิทักษ์หรือสัตว์เทพพิทักษ์ที่คอยปกปักรักษาเรานะคะ สัตว์เทพพิทักษ์หรือสัตว์พูดเนี่ยจะอยู่ในลักษณะเป็นรูปร่างเป็นวิญญาณนะคะ ตามแต่สัตว์นั้นๆที่เรามองเห็นหรือสัมผัสได้ เราอาจจะได้พลังงาน จากสัตว์เหล่านั้นความรู้สึกนะคะ ความนึกคิดหรือสไตล์ไลฟ์สไตล์ในชีวิตก็จะเหมือนสัตว์นั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแม่หมอมีไพ่คุณเลือก4ใบนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเลือกไพ่ใบนี้คุณจะมีสัตว์พูดเป็นสัตว์เหล่านี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่หมายความว่าสสารหรือวิญญาณของสัตว์พูดที่อยากจะชี้แนะแนวทางที่อยากจะส่งข้อความให้กับคุณเนี่ยจะเป็นสัตว์เหล่านี้ทั้ง4ใบนะคะ เพราะฉะนั้นโฟกัสเลือกให้ดี เลือกที่คุณชอบ เลือกที่คุณรู้สึกว่าเป็นไพ่พลังงาน สัตว์พูดที่รู้สึกดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุด รู้สึกว่าโอ้โห มันสะดุดตาสะดุดใจคุณมากที่สุด แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อน ทำอะไรก็แล้วแต่การเลือกไพ่ การทำพิธีกรรม การทำอะไร คุณต้องมีสมาธิแม้กระทั่งในเรื่องของการขอพร การสวดมนต์ไหว้พระนะคะ จะสำเร็จได้เราต้องมีจิตใจที่ตั้งมั่น มีแรงศรัทธาที่มากพอ เพราะฉะนั้นตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ ช้าๆได้พาเล่มงามจ้ะ เอาละค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง4รูปนะคะ เลือกแค่1ใบ เดี๋ยวมาฟังคำทำนายของคุณนะคะ ว่า ไพ่สัตว์พูดเหล่านี้นะคะ สัตว์เทพพิทักษ์เหล่านี้อยากจะส่งข้อความอะไรให้กับคุณณตอนนี้นะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่นกแก้วนะคะ ลักษณะของคนที่เลือกไพ่นกแก้วเนี่ยจะเป็นคนที่มีสีสัน เป็นคนที่สามารถเรียนรู้อะไรได้ใหม่ๆนะคะ ชีวิตเนี่ยมีแต่การพัฒนา เป็นสัตว์ที่ชอบความสนุกสนานซุกซนนะคะเต็มไปด้วยสีสันและก็คำชื่นชม แต่ข้อเสียนะคะก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างหยิ่งหยิ่งในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปดูถูกใครนะแต่อาจจะเป็นคนที่ มีระยะห่างมีช่องกำแพงนะคะอยู่ในตัวเอง ดูเหมือนเป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้แต่ไม่ง่ายนะคะคนไพ่ใบนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความหวงตัวพอสมควร คนที่จะเข้าถึงคุณนะค่อนข้างยากนะคะดูแล้วอาจจะภายนอกดูเป็นคน friendly แหละค่ะดูเป็นคนใจดีแต่เป็นคนที่มีมุมมอง มีอะไรที่ชัดเจนมีทัศนคติต่อตัวเองค่อนข้างชัดเจน สิ่งที่ไพ่พยากรณ์เนี่ยอยากจะบอกกับคุณณเวลานี้นะคะสัตว์พูดหรือสัตว์เทพพิทักษ์อยากจะสื่อสารกับคุณ คุณอาจจะเก่งในเรื่องของการที่จะทำอะไรเหมือนใครไม่ว่าเทคโนโลยีโลกออนไลน์นะคะหรือชีวิตเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรมาใหม่ๆเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะตามทันยุคทันสมัยนะคะไม่ใช่คนที่ปิดกั้นตัวเอง แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคุณอาจจะพยายามทำเหมือนคนอื่นจนมากเกินไป ทั้งที่ตัวคุณเป็นคนที่มีความสามารถสูงมาก ทำไมถึงบอกว่าคุณ พยายามทำ เหมือนคนอื่นมากจนเกินไปเนื่องจากว่านกแก้วเนี่ยคุณสังเกตได้เลยนะคะเวลาที่เราเนี่ยไปชมการแสดงของนกแก้วเนี่ยครูฝึกให้ทำอะไรลอก ทำกิจกรรมอะไรหรือพูดอะไรเนี่ยนกแก้วสามารถทำได้ดี นะคะเป็นพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ดี นะคนนกได้ไพ่นกแก้วก็เหมือนกัน นะคะคุณกำลังสูญเสียความมั่นใจของตัวเองหรือเปล่านะคะคุณกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับใครหรือเปล่าหรือกับเทคโนโลยีสมัยใหม่คนนู้นทำอย่างนั้นคนนั้นทำอย่างนี้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้คุณพยายามแค่เป็นคนคนนั้นหรือเปล่าแต่คุณไม่พยายามเป็นตัวของตัวเองอยู่หรือเปล่า นะคะ จงเชื่อมั่นตัวเองแล้วก็พูดกับตัวเองทุกวันนกแก้วที่สำคัญเนี่ยนะเราชอบนะคะก็คือ นกแก้วพูดเก่งๆถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องเริ่มเลยเนี่ยคือการพูดกับตัวเองทุกวันว่าคุณจะต้องประสบความสำเร็จแล้วข้อดีของคุณอีกอย่างหนึ่งนะคะไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่มักจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอยู่เสมอคุณลองสังเกตให้ดีเถอะนะคะไม่ว่าความนึกคิดการแสดงออกหรือแม้กระทั่งการโพสต์อะไรต่างๆเนี่ยคุณจะเป็นคนที่มีข้อความดีๆทำให้คนอื่นรู้สึกประทับใจรู้สึกมั่นใจเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแล้วเนี่ยคุณเพียบพร้อมไปซะทุกอย่างแต่ขาดความเป็นตัวของตัวเองขาดจุดมุ่งหมายหรือเปล่าคุณแค่ต้องการทำให้คนอื่นเนี่ยชื่นชมคุณในมุมที่เหมือนคนอื่นหรือเปล่านะคะ ลองสังเกตดูตัวเองก็แล้วกันว่าความสามารถคุณมันมากล้นเหลือเกินความเป็นจุดเด่นของคุณมันมากมายเหลือเกินเอาออกมาใช้ได้แล้วนะคะ เอาออกมาใช้ได้แล้วนี่คือสิ่งที่สัตว์พูดอยากจะสื่อสารกับคุณนะมาใช้ไพ่พยากรณ์ไพ่คำทำนายนะคะ ว้าว นะคะไพ่มีแต่ความมั่นคงความสำเร็จ มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ พื้นที่ไม่พอแป๊บหนึ่ง เห็นไหมเอ่ยไพ่พระอาทิตย์นะคะขึ้น โอ้โห ไพ่สี่ไม้เท้านะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อตรงต่อตัวเองซื่อตรงต่อคนรอบข้างชีวิตของคุณเนี่ยมักจะคิดถึงความมั่นคงในชีวิตให้กับตัวเองและผู้อื่นอยู่เสมอและอยากจะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นความสุขให้กับผู้อื่นจนกลายเป็นภาระจนกลายเป็นปัญหาของตัวเอง คิดถึงแต่ผู้อื่นอยากทำอะไรดีๆให้แต่ผู้อื่น นะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีความสุขได้มีความเจริญก้าวหน้า จนกลายมาเป็นภาระของตัวเองอยู่แล้วหรือเปล่านะคะสไตล์คุณเป็นแบบนั้นแล้วก็คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถลงมือทำอย่างเต็มที่มีความคิดมีไอเดียอะไรตลอดเวลาในชีวิตของคุณนะคะคุณไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาตัวเอง ดูแล้วไพ่ที่ขึ้นมาในสถานะความนึกคิดหรือความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยไอ้ความสำเร็จเนี่ย The Sun เนี่ยสุดท้ายแล้วมันสำเร็จแน่นอนนะคะด้วยมือของคุณเองแต่ไอ้ภาระหน้าที่บางอย่างเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของคนอื่นบางครั้งเราไม่สามารถควบคุมความคิดของคนอื่นได้ไม่สามารถควบคุมโชคชะตาของคนอื่นได้ อย่า เอาชีวิตของคนอื่นความสำเร็จของคนอื่นมาผูกไว้กับตัวเองจนมากเกินไปจนกลายเป็นภาระนะจ๊ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ต่อไป อีกไม่นานนะคะ อีกไม่นานเนี่ยคุณกำลังจะได้เจอบทท้าทายอะไรใหม่ๆจะได้เจอจังหวะชีวิตของคุณที่คุณจะต้องเดินทางอีกครั้งหนึ่งหรือเปิดประสบการณ์ให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งการเริ่มต้นครั้งนี้นะคะจะเป็นอะไรที่ท้าทายความสามารถของคุณค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักการเงินธุรกิจคุณจะได้เจอช่องทางใหม่ๆอย่างแน่นอนและสิ่งที่กำลังจะเข้ามาหาคุณจะนำคุณไปสู่ สิ่งที่เรียกว่าการประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณรอคอยเพราะฉะนั้นอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะดูแล้วไพ่คนที่เลือกไพ่นกแก้วจะมีความสำเร็จเข้ามาในเร็ววัน แต่ในขณะเดียวกันความสำเร็จนั้นจงบอกกับตัวเองเสมอว่าคุณสามารถทำมันด้วยมือของคุณได้ คุณสามารถเสกสรรปั้นแต่งโลกของคุณได้ด้วยตัวของคุณเองไม่จำเป็นจะต้องไปเปรียบเทียบใครคำพูดของคุณทุกคำจะเป็นแรงบันดาลใจจะเป็นกำลังใจดีๆให้กับผู้คนอีกมากมาย แม้กระทั่งการใช้ชีวิตของคุณ ก็จะเป็นเหมือนกับสิ่งวิเศษที่คนอื่นมองเห็นแล้วจะชื่นชมคุณ อีกไม่นานความสำเร็จที่คุณตั้งหน้าตั้งตารอจะมาเยือนสู่คุณ แต่อย่าลืมในเรื่องของการลงมือทำด้วยความรักด้วยความเชื่อมั่นว่ามันจะสำเร็จ ความสำเร็จรอคุณอยู่ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่เสือดำนะคะ เสือเนี่ยเต็มไปด้วยพลังอำนาจความสง่างามนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเสือดำเองเนี่ยเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างว่องไวดุดัน แต่ชอบหลบซ่อน ทั้งๆที่มีความสามารถ สีดำนะคะ สีดำ ถ้าเกิดคุณดูบรรยากาศของไพ่ สีดำเนี่ย ถ้า แปลได้หลอกสองลักษณะนะคะ ลักษณะหนึ่งเนี่ยคือความสง่างาม ความมีมนต์ขลัง ความมีอำนาจ แต่ถ้าเราจะสังเกตเห็นได้อย่างหนึ่งคนเรามักใส่สีดำเพราะอาจจะเสริมบุคลิกก็ได้ แต่บางคนเนี่ยอาจจะปกปิดรูปร่างให้ดูสง่างาม เพราะฉะนั้น ความเก่งความสามารถ มีพร้อมสำหรับคนที่เลือกไพ่เสือดำคือเพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง แต่ลึกๆแล้วเนี่ยคุณกำลังหลบซ่อนความอ่อนแออะไรบางอย่างไว้อยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดคุณเลือกไพ่ใบนี้นะ สัตว์พูดหรือเทพพิทักษ์ของคุณเนี่ยคงกำลังอยากจะบอกกับคุณว่า เฮ้ย เป็นอะไร ความกล้าหาญน่ะมันไปไหนล่ะ ทั้งที่ตัวเองมีความสามารถ ไม่มั่นใจอะไรอยู่หรือเปล่า จะกลัวอะไร คุณเก่งนะ เข้าใจว่าคนเราเนี่ยมันมีบางครั้งที่เราต้องอ่อนแอ แต่อย่าหมด ความเชื่อมั่น อย่าหมดศรัทธาต่อความกล้าหาญของตัวเองนะคะไพ่ใบนี้กำลังบอกกับคุณอย่างนั้น คุณอาจจะกำลังแสดงออกมาด้วยความเข้มแข็ง อาจจะอยากให้คนอื่นมองแบบนั้น ทั้งๆที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกอ่อนแอ ความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างหลบซ่อนอยู่ แต่บอกใครไม่ได้ บอกใครไม่เป็น ไม่อยากให้คนรับรู้ ไม่อยากให้คนเห็น งั้นก็ไม่เป็นไร คุณเยียวยาตัวเองได้นะคะ แล้วคุณก็จะสามารถลุกขึ้นมาสู้ได้ด้วยตัวของคุณเอง เรื่องบางอย่างเนี่ยเราอ่อนแอได้ เรายอมรับมัน เราร้องไห้ได้ เรายอมรับมัน เรารู้สึกผิดหวัง ล้มเหลวได้ เราต้องยอมรับมันให้เป็นก่อนนะ คุณจะมาแบบไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรจนสุดท้ายมันสะสมอยู่ในตัวเองนะคะ ทำให้คุณขาดความกระตือรือร้นทำให้คุณขาดพลังงานพลังบวกด้านจิตใจหรือเปล่าเพราะคุณทับถมความรู้สึกที่มันอ่อนแอปกปิดปกปิดจนมันจะเริ่มจะแตกออกแล้วหรือเปล่าถ้าไม่อยากให้ใครรับรู้ไม่เป็นไรแต่คุณต้องรับรู้ยอมรับในตัวเองว่าคนเรามันอ่อนแอได้ผิดหวังผิดพลาดได้นะคะเมื่อยอมรับแล้วให้อภัยตัวเอง คนเราอ่ะมันก็ทำผิดกันได้ทุกคน มันก็อ่อนแอได้มันก็ล้มเหลวได้นะคะรู้จักให้อภัยตัวเองแล้วเรียกความกล้าหาญตัวเองกลับมา เพราะคุณเจ๋งอ่ะแล้วคุณจะต้อง อ่อนแอไปทำไมเนิ่นนานจนกลายเป็นการทำลายตัวเองถ้าเกิดคุณถามหาว่าทำไมตอนนี้ รู้สึกว่ามันท้อแท้เหลือเกินมันทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จมันหาจุดมุ่งหมายไม่เจอคุณไม่ได้เป็นอะไร แต่คุณกำลังรู้สึก เจ็บปวดกับความรู้สึกบางอย่างอยู่แล้วหรือเปล่า นะคะ อย่าพยายามปกปิดยอมรับมันเท่านั้นเองแล้วก็ให้อภัยตัวเอง นี่คือ คำทำนายจากไพ่เสือดำที่อยากจะส่งสารถึงคุณ มาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่เพิ่มกันอันนี้ไพ่มันร่วงนะเราก็เลือกเลยแล้วกัน โอ้โห เห็นไหม เนี่ยกำลังปลงเหมือนอารมณ์ประมาณแบบ กำลังรออะไรสักอย่างรอแล้วไม่มาสักทีนะคะรอจิตใจรอความเข้มแข็งรอความสำเร็จหรือแม้กระทั่งบางคนกำลังรออะไรมาดลจิตดลใจใจคุณอะมันเป็นมากสภาพแวดล้อมของคุณหรืออะไรเนี่ยคุณยังสามารถฝ่าฟันไปได้แต่ถ้าพอใจของคุณแย่อะคุณรู้สึกว่ามันไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่ถูกรู้สึกแย่รู้สึกแบบมองไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ยนะคะ สี่เหรียญเนี่ยอารมณ์ประมาณยึดติดบางอย่างอยากจะได้ตรงนั้นอยากจะได้ตรงนี้หรืออยากจะทำให้ชีวิตเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่มันมีจุดที่แบบทำไมมันไปไม่ได้ ทำไมมันติดขัดเหลือเกินนะคะ คุณลองถามตัวเองคุณกำลังเป็นอะไรกำลังยึดติดอะไรอยู่หรือเปล่าคุณกำลังกลัวความผิดพลาดความล้มเหลวหรือแม้กระทั่งกลัวการยอมรับ ความเจ็บปวดของตัวเองอยู่แล้วหรือเปล่า นี่นะคะอันเนี้ยไพ่แบบเนี้ย เหมือนกำลังสู้กับตัวเองอะนะคะพยายามสู้แล้วนะแต่มันก็เหมือนกับว่ายังไม่เห็นแสงสว่างถูกต้องไหม นะคะ คุณ เชื่อความสามารถตัวเองเชื่อเซนส์ตัวเองค่ะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆอย่างแน่นอนเข้ามาในชีวิตคุณแต่ต้องปล่อยวางให้เป็นนะ ไพ่พวกนี้คือการปล่อยวางนะคะการปล่อยวางคนเรามันมีทั้งดีและไม่ดีแหละนะ รู้สึกว่าตอนนี้เสือดำของฉันเนี่ยของแม่หมอเนี่ยนะคะไม่ได้สู้กับใครเลยสู้กับตัวเองเนี่ยแหละนะคะเจอเหตุการณ์มาเยอะไงเจ็บมาเยอะไง นะคะไม่อยากเจ็บอีกล้มมาเยอะแล้วนะคะหกกระล้มลุกคลุกคลานแผลรอบตัวแล้วนะคะไม่รู้จะสู้อะไรนักหนาอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะ นะที่อยากเก็บเนื้อเก็บตัว นะคะ เห็นไหมเห็นไหมโอ้โห นะคะไพ่ขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับว่าไพ่ใบนี้นะถ้าไม่ใช่ในเรื่องของความรู้สึกนะคะอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดมาก่อนในเรื่องของความรู้สึกความหวังเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกท้อถอย นะคะอุปสรรคไม่เท่าไหร่แต่ความรู้สึกค่อนข้างรุนแรงรุนแรงเหลือเกินอาจจะเจอปัญหาอาจจะเจอบทสะดุดอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าเจ็บปวดเหลือเกินนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัวหรือแม้กระทั่งธุรกิจการงานแต่อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะต้องเป็นช่วงเวลาแห่งการชาร์จแบตชาร์จพลังงานให้กับตัวเอง นะคะไม่ว่าคุณจะเจ็บปวดจะทุกข์จะเศร้าอย่างไรก็ดีสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวคุณนั่นแหละนะคะ คนที่จะสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จนะคะหลุดพ้นจากความทุกข์ไม่ต้องไปหาคำทำนายไม่ต้องไปหาหมอดูนักพยากรณ์ไหนไม่มีใครช่วยคุณได้ค่ะสถานการณ์แบบนี้แม่หมอบอกได้เลยว่าคนที่เลือกไพ่นี้อำนาจมันอยู่ในตัวคุณอะคุณสามารถที่จะทำอะไรก็ได้คุณประสบความสำเร็จได้ แต่คุณจะต้องกล้าหาญมากพอที่จะก้าวผ่านความรู้สึกเจ็บปวดความรู้สึกล้มเหลวไม่ว่าคุณจะเปิดการทำนายกี่ครั้งจะไปหาหมอดูกี่คนณเวลานี้เนี่ยคงตอบคุณไม่ได้ เพราะลึกๆแล้วอ่ะคุณเป็นคนที่มีอีโก้ส่วนตัวสูงมากเป็นคนที่มีความมั่นใจหรือมี มุมมองที่เชื่อมั่นตัวเองจนมากเกินไป ความมากเกินไปกลายเป็นไม่ยอมรับ อะไรบางอย่าง พิจารณาตัวเองนะ ความสำเร็จเนี่ยมันรอคุณอยู่แล้วล่ะขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ย จะเดินออกมาได้แล้วหรือยังจะออกมาล่าเหยื่อได้แล้วหรือยังที่เลือกไพ่เสือดำนะจ๊ะ หาตัวเองให้เจอ นะคะ เดี๋ยวพลังงานบวกจิตใจมันจะรู้สึกฮึกเหิมเองแหละ หาความสำเร็จของตัวเองให้เจอความต้องการของตัวเองให้เจอก็แล้วกันนะจ๊ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่นกเหยี่ยวนะคะเป็นคนรักสันโดษดุดัน ชอบล่า เวลามีเป้าหมายอะไรใหม่ๆจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขเสมอ แล้วก็คนที่เลือกไพ่นกเหยี่ยวเนี่ยชีวิตเนี่ยมักมีเป้าหมายและมักจะทำสำเร็จได้ด้วยตัวเองไม่ง้อใครนะคะ ถ้าบนเส้นทางแห่งความสำเร็จหรือการทำงานหรือสิ่งใดๆก็ตามมีใครบางคนมาขวางทางคุณคุณไม่สนนะคะคุณพร้อมที่จะฟาดฟันได้เลยนะคะเป็นสไตล์แบบนั้น แต่ข้อเสียของนกเหยี่ยวอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าขาดซึ่งเหยื่อขาดซึ่งเป้าหมายแล้วก็คุณจะเหมือนหมดกำลังใจคุณเหมือนหมดความท้าทายในชีวิต อันนี้แหละค่ะสิ่งที่สัตว์พูด หรือสัตว์เทพผู้พิทักษ์เนี่ยอยากจะสื่อสารกับคุณ ว่าณขณะนี้เนี่ยคุณเองเนี่ย ขาดเป้าหมายความท้าทายในชีวิตหรือเปล่าหรือกำลังมองหาความท้าทายเป้าหมายในชีวิตอะไรอยู่หรือเปล่า นะคะ จิตใจของคุณเนี่ยอยากจะพุ่งทะยานอยากจะประสบความสำเร็จแต่ขาดเป้าหมาย ไพ่กำลังบอกกับคุณว่างั้นคุณลองฟังเสียงรอบๆข้างดู ลองให้จิตวิญญาณของคุณนำชีวิตของคุณไป นะคะบางทีคุณอาจจะพบสัญญาณอาจจะพบข้อความอะไรบางอย่างที่มันอยู่ดีๆมาดลจิตดลใจคุณแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องทำแบบนี้สิมันต้องทำอย่างนั้นสิ ลองเปิดใจให้กับตัวเองนะคะ สไตล์คุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยง้อคนสักเท่าไหร่ เพราะคุณมีความคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้นอกจากตัวของคุณเอง ความพุ่งทะยานความทะเยอทะยานของคุณคุณจะไขว่คว้ามาด้วยตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นลองฟังเสียงรอบข้างดูก็แล้วกัน อาจจะมีข้อความอะไรดีๆมาถึงคุณก็ได้ แล้วนั่นแหละ จะเป็นเป้าหมายครั้งยิ่งใหญ่ของคุณ ลองเปิดใจดูนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราลองมาเลือกไพ่กัน ชอบล่านะคะเหยี่ยวชอบล่า ถ้าไม่มีเหยื่อก็บินไม่ไหว นะคะถ้าณเวลานี้รู้สึกอ่อนแอเหลือเกินนะคะหาเหยื่อจ้าหาความล่าความท้าทายจ้า นะคะเดี๋ยวก็รู้สึกจะสดใสเองนะคะ คุณเป็นคนแบบนั้นนะคะ แล้วก็สไตล์ของคนที่เป็นเหยี่ยวนะ ถ้าเกิดใครมาเปิดให้แฟนนะบอกไว้เลยนะต้องทำตัวว่าต้องให้เขาล่าเราให้ได้นะคะล่อหลอกให้เหยี่ยวมันล่าเราให้ได้ แล้วเขาจะรักเราตลอดเวลานะคะพวกเป็นเหยี่ยวนะคะ เหยี่ยว นะ ชอบล่า <laughs> นี่เห็นไหม ชอบอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นนะคะคนเลือกไพ่แบบนี้ชอบความเงินต้องเยอะสเปคในฝันต้องใช่นะคะต้อง perfect นะคะจนสุดท้ายแล้วไอ้สิ่งที่คุณคาดฝัน สิ่งที่เป้าหมายสเปคคนการใช้ชีวิตนะคะดีไซน์ชีวิตเต็มเปี่ยมเลยกลายเป็นว่าบางทีเนี่ยมันไม่ได้ดังใจเป็นภาวะทางอารมณ์ที่รู้สึกว่าอะไรก็ไม่ได้ดังใจนะคะบางทีเนี่ย ล่าเยอะจนเกินไปเหยื่อเยอะจนเกินไปนะคะ กระต่ายก็แล้วไม่เอาจะเอาให้มันใหญ่ขึ้นนะคะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นภาระกลายเป็นความเจ็บปวดถ้ามันไม่ได้ดั่งใจกลายเป็นปัญหาภายหลัง นะคะแผนอะไรไว้ไม่ได้ดั่งหวังนะคะหงุดหงิดงุนง่านนะคะเจ็บปวดกลายเป็นความเจ็บปวดกลายเป็นบาดแผลกลายเป็นภาระทางด้านจิตใจอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะแต่เป็นคนแบบไม่ได้โดยเฉพาะความสำเร็จ นะคะความสำเร็จความมุ่งหวังทรัพย์สินเงินทองต้องมาก่อนนะคะนี่คือเหยื่อของคุณได้อย่างดีเลยนะคะเหยื่ออันโอชะของเหยี่ยวเลยนะคะเป้าหมายในชีวิตที่มันต้องสำเร็จเงินต้องมานะคะ ชีวิตต้องได้ความรักต้อง perfect แต่มักจะไม่ค่อยได้ดั่งใจหรอกบอกไว้ก่อนนะเหยี่ยวเนี่ย นะคะ เหมือนกำลังนะ กำลังท้อนะคะ คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าพอไม่มีเป้าหมายหรือไม่มีจุดมุ่งหมายที่เด่นชัดชัดเจนอ่ะคุณจะหมดกำลังใจ เวลานี้คุณอาจจะกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังพยายามอะไรสักอย่างหนึ่งพยายามให้มันหมดปัญหาพยายามสร้างความมั่นคงพยายามที่จะมีความสุขพยายามจะขยับขยายแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเหนื่อยพอเหนื่อยเสร็จปุ๊บ ก็ทำมาด้วยตัวเองตลอดอ่ะมันหวังพึ่งใครไม่ได้มันก็เลยทำให้เป็นความเครียดความกัดกุ้มใจคุณกำลังเผชิญกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างอยู่แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย The Death กับไพ่9ดาบเนี่ยนะคะ The Death เนี่ยคือก้าวผ่านความตายความล้มเหลวความเจ็บปวดคุณต้องก้าวผ่านมาให้ได้9ดาบเนี่ยถ้าเกิดคุณจมอยู่กับเนี่ยเอามือปิดหน้าปิดตาจมอยู่กับพื้นที่ตัวเองคุณจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะมองไม่เห็นความสุขมองไม่เห็นความท้าทายในชีวิตเพราะฉะนั้นคุณต้องเงยหน้าขึ้น กล้าที่จะเผชิญกับอะไรต่างๆมากมายแล้วคุณจะได้พบกับความท้าทายความสนุกสนานในชีวิตการจมอยู่กับตัวเองจมอยู่กับปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆมันทำให้พลังจิตพลังใจของคุณท้อถอยช่วงเวลาแบบนี้ต้องเงยหน้าขึ้นสู้เผชิญกับอะไรบางอย่างนะคะความท้าทายบางอย่างมันกำลังรอคุณอยู่เพียงแต่ว่าเดินออกมาจากจุดที่มันวนลูปกับความคิดความทุกข์อะไรบางอย่าง หรือพื้นที่เดิมๆเรื่องเดิมๆหาความท้าทายใหม่ๆมาใส่ชีวิตรับรองเลยค่ะว่าคุณจะเพียบพร้อมไปด้วยเงินทองเพียบพร้อมไปด้วยความสุขนะคะหาความท้าทายให้กับชีวิตหาช่องทางโอกาสหาแรงบันดาลใจหาช่องทางทำมาหากินใหม่ๆแล้วคุณจะประสบความสำเร็จถ้าจมอยู่กับรูปแบบเดิมๆเรื่องเก่าๆรับรองเลยว่าเครียดค่ะนะคะหาอะไรใหม่ๆทำจ้านะคะลักษณะไพ่อยากจะบอกคุณแบบนั้นสำหรับคนที่เลือกหนูนะคะ สัตว์เทพหนูเนี่ยเป็นคนที่เก่งเอาตัวรอดเก่งนะคะแล้วก็ ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ว่องไวนะคะแก้ไขสถานการณ์เป็นเลิศเข้ากับผู้อื่นได้ดีสไตล์นิสัยคนที่เลือกไพ่หนูเนี่ยเข้ากับคนอื่นได้ดีนะคะคิดถึงคนอื่นอยู่เสมอ ถ้าจะถามว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณไพ่คงอยากจะถามกับคุณตรงๆนะ ว่าคุณไม่เหนื่อยหรอ กับการที่จะต้องทำอะไรเพื่อคนอื่น ทำให้คนอื่นมีความสุขแต่คุณต้องมานั่งเครียดทำอะไรก็แล้วแต่คุณนึกถึงคนอื่นนึกถึงคนรอบข้างนะคะอยากให้คนรอบข้างมีแต่ความสุข คุณแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างความเครียดความผิดหวังความอึดอัดความเจ็บปวดแบกรับไว้เองทั้งที่คุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยคุณน่ะถ้าทำเพื่อตัวเองสักนิดนะ คุณจะมีความสุขมากกว่านี้รักตัวเองให้เป็นคุณจะมีความสุขมากกว่านี้แต่ไม่ค่ะ นะคะคุณเกิดมาเพื่อทำให้คนนู้นก็ดีคนนี้ก็ดีมีความสุขคุณกลัวว่าคนอื่นจะไม่รักคุณหรือเปล่าไม่ต้องกลัว นะคะ คุณโอเคอะนะคะคุณเป็นคนน่ารัก คุณน่ารักมากพอที่ คุณจะรักตัวเองอะต้องรักตัวเองก่อนนะ ไพ่หนูเนี่ยไม่ค่อยรักตัวเองรักคนอื่น นะคะกลัวคนอื่น เกลียดคุณหรือเปล่ากลัวคนอื่นรู้สึกแย่หรือเปล่าไม่ใช่ คุณน่ารักนะคะคุณมีความสุขอยากคิดถึงคนอื่นมากจนเกินไปจนทำให้คนอื่นไม่เห็นคุณไม่เห็นคุณค่าของคุณ ไพ่กำลังบอกกับคุณนะคะทำเพื่อตัวเองบ้างรักตัวเองบ้างนะคะความสุขมันอยู่กับตัวคุณอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องแคร์ใครเลยนะคะคุณเหนื่อยมากพอแล้วคุณเครียดมากพอแล้วนะคะที่แบบเสียสละให้คนอื่นจนมากเกินไปจนคนไม่เห็นคุณค่าของคุณอ่ะเพราะฉะนั้นทำเพื่อตัวเองบ้าง นี่คือ สิ่งที่ไพ่หนูอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะสัตว์เทพพิทักษ์อยากจะสื่อสารกับคุณ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ประกอบกัน นะคะนิดนึงเดี๋ยวไพ่พื้นที่ไม่พอ เนี่ยค่ะเนี่ยทั้งเป็นคนชอบสนุกสนาน นะคะชอบสนุกสนานแต่ แสดงออกเลยเนี่ยอยู่กลางท่ามกลางเพื่อนฝูงเนี่ยเป็นคนสนุกสนาน ทั้งที่เป็นคนเก่งนะ แต่ในใจเนี่ย แบกรับอะไรไว้เยอะนะคะความทุกข์ความเครียดอะไรมีเยอะมีเพียบเลยล่ะนะคะ ทำอะไรไว้เยอะ แต่ไม่อยากบอกใครนะคะ เจ็บนี้จะยอมรับไว้เอง นี่นะเจ็บนี้ยอมรับไว้เองนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะกูได้หมดอ่ะ ได้หมดทำได้หมดนะคะใครเอาปัญหามาเหอะเดี๋ยวจัดการได้หมดโอ้โหเก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกินภาระหน้าที่อะไรเดี๋ยวฉันจะแบกรับไว้เองนะทำเองจัดการเอง โอ้โหไพ่ดีนะไพ่ดีนะ โอเค อย่างที่บอกนะคะเหมือนไพ่อยากจะบอกกับคุณอะเหมือนกำลังจะเอ็ดคุณเบาๆอะเก่งนะคะโอ้ฉันไม่แคร์ฉันไม่สนแต่ในใจเนี่ยนะคะกลับมาเนี่ยนั่งเศร้านั่งทุกข์บางทีบางคนไม่เห็นคุณค่าบางคนทำดีแทบตายเขาไม่เห็นคุณค่าเขาไม่ได้ให้ค่าคุณก็เก็บไว้เองไม่แสดงออกไม่เป็นไรฉันทำต่อไป นะคะฉันจะทำดีต่อไปฉันจะทำใส่ความรักต่อไป ไพ่ไม่ได้บอกว่าให้คุณเห็นแก่ตัวนะแต่ไพ่เหมือนกับว่าเข้าใจแหละคุณเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นอยากให้คนอื่นเนี่ยมีความสุขอยากให้คนอื่นสบายใจอยากให้เพื่อนฝูงบริวารคนรอบข้างมีแต่ความสบายใจตัวคุณเนี่ย ไม่ว่าปัญหาเล็กใหญ่คุณจะแบกรับไว้ได้แต่คุณอยากจะส่งมอบแต่ความสุขให้กับคนรอบข้างให้กับคนที่คุณรักนะคะแต่ไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่าเฮ้ยรักตัวเองบ้างนะทำเพื่อตัวเองบ้างบางครั้งอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องมีคนรอบข้างมากจนเกินไปก็ได้คุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองแต่สไตล์หนูอ่ะชอบคนเยอะ นะคะชอบแบบให้คนรอบข้าง หรือมีครอบครัวอยู่เคียงข้างมันถึงจะมีความสุขแต่ไพ่กำลังบอกกับคุณว่าทำเพื่อตัวเองบ้างก็ได้นะคะใส่ความสุขให้กับตัวเองบ้างก่อนก็ได้นะคะชีวิตของคุณมันน่าจะมีความสุขมากกว่านี้ทั้งที่เป็นคนดีเสียเหลือเกินเสียสละเสียเหลือเกินนะคะแต่ไม่เป็นไรดูแล้วจะยากเกิดมาเพื่อทำเพื่อคนอื่นแล้วถามตัวเองสักนิดว่าคนอื่นเห็นหัวคุณหรือเปล่า ไพ่ถามแบบนั้นนะแต่ไม่ได้บอกว่าคุณเห็นแก่ตัวนะเดี๋ยวจะมาหาว่าไพ่ยุนะจ๊ะแต่เหมือนเขาจะสงสารคุณน่ะนะคะ ว่าช่วงเนี้ยสงสัยจะเครียดหนักเพราะเรื่องของคนอื่นจะนอยอ่ะน่าจะมีอาการนอยอยู่นะคะ ทำดีแทบตายสุดท้ายเขาไม่เห็นค่าเรานะคะ โอเค